เคครับ สวัสดีครับกับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยครับ อยู่กับผมกับรายการ Zneo Chanel เช่นเคย อยู่กันในเกม God of War Ghost of Sparta อันนี้คือสถานที่ที่เรียกว่า Death Gate หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าประตูแห่งความตายนะครับ เคโทสเรากำลังไปโลกแห่งความตายนะฮะ แล้วก็ประตูก็จะเปิด สังเกตจะเป็นหัวกะโหลกเหมือนซาตานนะฮะ ไป โอ้
The domain of death.
ประตูแห่งความตายได้เปิดขึ้นแล้ว
A dark netherworld nestled between the land of the living
มีแต่เพียงความตายเท่านั้น
and the realm.
ไม่มีสิ่งที่มีชีวิต
A purgatory
ก็คือเป็นโลกแห่งความตาย สมชื่อนั่นแหละครับ
ruled by the god of death,
แล้วก็เราต้องมาเจอ
Thanatos.
เทพแห่งความตาย ธนาทอสอะไรมันอะไม่กินเนี้ย โอเคไป อ้าวมีจุด save ลุงงี้ save ตั้งแต่ <laughs> ก่อนจบ part ที่แล้วดีกว่า ตรงนี้รู้สึกเหมือนมีเรืองแสงนะฮะ สามารถ โอเคได้ อะไรที่มันเรืองแสงเราสามารถปาหอก ใส่ได้หมด โอ้ เราจะไม่ได้เจอมอนของแอตแลนติสแล้วนะฮะ จะเจอพวกนี้แทน ซึ่งพวกนี้ก็รำคาญอยู่รำคาญมากกว่าแอตแลนติสอีกครับ แล้วก็เจอมิโนทอร์หนึ่งตัว มา เรียบร้อย มาต่อ คอยระวังลูกน้องไอ้พวกดาบสีเขียวๆด้วยฮะ เพราะว่ามันจะ เป็นอะไรที่แบบเกรียนๆ มาจับหน่อย เดี๋ยวผมไปกดเร่ง speed อะไรมันวะ อันนี้ไง เมื่อ <laughs> กี้นี้เผลอไปกดเร่ง speed <laughs> ไปกดได้ไงวะ กดได้ไง มาดิเอาใหม่ก็ได้ เอาใหม่ก็ได้ มา เมื่อกี้นี้ไปกดเร่ง speed ทำไมอ่ะฮะมันเป็นการเล่น speed เกมฮะ เนี่ย เล่น speed เกม ทีบ มีกระทออีกหนึ่งตัว กี่ตัววะเนี่ย ต่อ โอเค มา อ้าว ตายเลย โอ้สามตัวเลยเหรอ สามตัวขออย่างนี้แล้วกัน มา กระจอกนะ โอ้ไม่น่าพูดเลยโอ้ใจเย็นใจเย็น ไอตัวนี้อย่าเพิ่งยุ่งโอเค โอเค โอ้ มา มา อยากกินดาบนะใช่ไหม เอาไปกิน เรียบร้อยยังไม่หมดอีกเหรอ ยังไม่หมดอีกเหรอ ไป นะฮะเป็นการเร่งความเร็ว แต่ไม่ค่อยอยากเร่งนะครับอุ้ยทำไมฟันไม่ได้ ต้องใช้ดาบไฟเหรอ ใช้ดาบไฟจริงด้วยฮะโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยมันตีเราได้ด้วยแล้วเนี่ย โหแล้วต้นไม้ก็จะไหม้ โอเคโอเค speed หน่อยแล้วกัน จะได้จบไวนะฮะ <laughs> จบชีวิตกูเนี่ยแหละ ไม่ speed แล้วกูไม่ speed แล้ว ไม่ได้จบไวครับจบชีวิตไวมาก อุ้ยอุ้ยใจเย็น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 โอเค เมื่อกี้นี้เราโง่โดดตรงนี้ไง แต่ก็โดดยากลำบากนะครับ ดูมันวิ่งดิ โหนี่มันไรเนี่ยอินซีเหรอ อินซีเหรอ เราจะมาสู้แบบ speed กันนะฮะ มา จบเร็วดีเว้ย ใช้ speed นี่ก็จบไวดีนะ แต่โดนลำบาก เรียบร้อย ดูมันปาหอกเลย โหปาโคตรไวอะ มาต่อ อันนี้ต้นไม้อย่างใหญ่เลย โอเคไป เดี๋ยวเจอต้นไม้อีกแล้ว กด X โอเค ตรงนี้ไม่มีของ แล้วก็กระโดดขึ้นไปได้ โอเครู้สึกมาไวมาก โอ้ โอ้ my god อย่าพึ่ง อย่าพึ่งมีไรเปล่ามีไรเปล่า มา ใครหน้าไหนก็มา โอ้ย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 ใจเย็นใจเย็น Black Hole ไป Black Hole ไป เหยียบ Black Hole อีกรอบหนึ่ง ขอเวทก่อนตายนั่นแหละคือวิธีการเกียน ไอตัวนี้ เหยียบปีกเหยียบปีก มาโอ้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 มึงอย่าเล่นดินดิเฮ้ย มึงอย่าเล่นดิน บอกว่าอย่าเล่น ในดิน เอาไง จะเอาไง โอ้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  โอ้เอาอีกแกเอาอีกแกเอาอีกแก จะอะไรนักหนาจะอะไรนักหนา มานี่เอาไปตัวนี้ก่อน อีกตัวหนึ่ง โอ้ยอีกสองตัวเลยเหรอ สองตัวก็ไม่ไหวนะ เฮ้ยบล็อกได้บล็อกได้บล็อกได้ ต่อดีครับ เฮ้ยได้ไงเนี่ย ได้ไงเนี่ย กดโอกดโอรัวๆนั่นแหละมานี่ ดึงหลังหน่อยดึงหลังหน่อยอ๋อ ไอ้นี่ก็เก่งแต่ใต้ดินเก่งแต่ใต้ดินเหรอ ฮะ เก่งแต่ใต้ดินเหรอ เฮ้อ ผลยัง ผลแล้วก็เปิด แง่ข้างหลังมีของซ่อน อย่าคิดว่าไม่เห็นขอให้เป็นเขาอันสุดท้าย ไม่ใช่เขา แต่เป็นเรา นี่ไม่ทำอะไรวะเดี๋ยวแป๊บนึง ดูก่อนไม่ทำอะไร ต่อตัว ใช่ปะต่อตัวเหรอ ต่อตัวทำเพื่อ มันคืออะไร ฮะ เอามาเพื่ออะไร หรือต้อง ยกไปทางนู้น นั่นไงยกไปทางนู้นจริงด้วยครับ โอเค มา ขึ้นหน่อย เลือดจะหมดด้วย โอเค speed เกมไปครับ มันมี speed ก็ใช้หน่อยก็ได้ อ้าวจุด save อีกแล้ว แถวนี้มีจุด save นะครับ ไม่มีกล่องเลยเหรอ อันนี้ไง ภาวนา ไม่ใช่เหรอ ไม่ใช่เขาเหรอ อยากได้เขาไฟอันเดียวเนี่ย มันก็จะเต็มช่องแล้วเนี่ย ไม่มีเลยเหรอ เอาโดดเอาโดดโคตรลำบากเลย ไปไม่ได้ไว้ตรงนี้ โอ้โหตัวอะไรเนี่ย หมาเหรอ หมาเหรอ โอเค เก็บไปให้หมดแล้วกัน
The doors to the domain of death,
ประตูแห่งความ ตาย
place neither mortal nor god had dared enter.
สถานที่ที่ใครก็เข้าไม่ได้
Worshipped long before the Olympians,
เมื่อนานมาแล้ว ระหว่างยุคโอลิม
Thanatos, the god of death,
เปียน ทาทานอสหรือที่เรียกอย่างหนึ่งว่าประตูเอ้ยไม่ใช่เทพแห่งความตาย แล้วอันนี้ตัวใหม่เหรอ รู้สึกเหมือนไม่เคยเห็นเลย มันเหมือนเป็นไอยักษ์ลูกตาใส่เกราะจริงด้วย มันเป็นไอตัวยักษ์ลูกตาใส่เกราะครับ โอ้โหมันจัดเต็มให้เราเลยเว้ยไอตัวนี้ ไอเทพแห่งความตายเนี่ย แต่ทำอะไรคนจะฆ่าไม่ได้หรอก อ๋อบล็อกได้บล็อกได้ว่ะ บล็อกได้ว่ะ อ้าวโอสองตัวอย่างนี้สี่เหลี่ยมก่อน สี่เหลี่ยมตาม โอมา ลูกตาเฮ้ยกดพลาด โอ้ เอาใหม่ก็ได้มาสามเหลี่ยม x สี่เหลี่ยมแล้วก็ O ใช่ไหมแล้วก็ x ดีกว่า โอเค มาไอตัวนี้ O แล้วก็สามเหลี่ยม แล้วก็ x แล้วก็สามเหลี่ยม ไป โอ้โหไอพวกนี้ก็ตัวใหม่นี่ หรือเคยเจอกันแล้ว ฮะ เคยเจอกันหรือเปล่า โอ้รู้สึกมันอึดด้วยเนี่ย มันอึดด้วยเนี่ย โอ้โห มอนในโลกนี้มันจะอึดมากครับ อึดแบบโคตรมหาอึดเลยใช่ไหมเนี่ย อุ้ย เฮ้ยจับได้ไงอ่ะ โอ้โห โอ้โหอึดไม่พอมันโจมตีแรงกว่าครั้งที่แล้วแล้วด้วย มานี่ โอ้หน่อย สี่เหลี่ยม X สี่เหลี่ยม O โอเค everything you know มา โอ้โหมันอึดมาก ดูจากการต่อยแล้วต่อย4ทียังไม่ตายเลยอะ ปกติมอนธรรมดาจะต่อย 2-3 ทีก็ตายแล้วนะฮะ แต่นี่ตั้ง 4-5 ทีไม่ตาย ถือว่าอึดใช้ได้ ไป รีบๆเล่นดีกว่า อะไรเนี่ย อิสระไม่มีหรอกอ้าวไม่มีเหรอ ไม่มีใช่ไหมคำว่าอิสระเนี่ย แล้วเราอยู่ไหนล่ะครับอ้าวประตูปิดอีกแล้ว ประตูปิดอีกแล้ว เกิดอะไรขึ้นทำไมประตูถึงปิด วิหาร วิหารเหรอ ไป เราจะรีบๆกอรีบเล่นนะครับ เราอยากให้จบ part ไวๆนะครับ เพื่อจะได้มีเกมอื่น มา อันนี้ขอให้เป็นเขาเหอะ เฮ้ย ไม่ใช่เขาเหรอ แสดงว่าผมพลาดเขาไปอันนึงนะเนี่ย เฮ้ยตรงนู้นมีกล่องแดงอ่ะไปเอาไงวะน่ะ มันต้องไปเอาไงอ่ะ เฮ้ยทำไมอันนี้ลาวๆอ่ะ ไม่ได้แสดงว่าผมพลาดเขาไปอันนึงอ่ะ ใช่ปะ ผมน่าจะพลาด หีบของขวัญไปอันนึงอ่ะ โหยกำเลย <laughs> ดูท่าฟันดูท่าฟัน มา เราจะรีบเล่นนะครับ อ๋อนี่ไงกล่องแดงอันนี้หรือเปล่า ปีนอะไรที่เป็น ลำบากโอ้ ใจเย็นดิ ใจเย็นดิ ใจเย็น บอกว่าให้ใจเย็น ลงไป อย่าไปยุ่ง เอ้า What the แห่งความเฟล เกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้นเมื่อกี้นี้ ทีนี้เกิดอะไรขึ้นครับ ต้องมาเปิดกล่องใหม่ด้วยอ่ะ โอเค เพื่อไม่ให้เป็นการตายรอบสองเราขอเซฟไว้จุดนี้นะครับ เพื่อจะได้ไม่ตาย เฮ้ยนั่นไงเกือบตายแก เฮ้ย เกโทษเป็นไรไป ไม่ทำอะไร ทำไมถึงโดดไม่ได้ มันเป็นเพราะอะไร ไอ้นี่แกไอ้นี่แก ลงไปก่อน อึ๊บ ก็โดดเกาะได้นี่หว่า แล้วทำไมเมื่อกี้นี้มันไม่ได้ ฮะ เกิดอะไรขึ้น เฮ้ยเลือด 20,000 แล้วอะ อัพอันนี้ดีไหม หรืออันนี้ดี อันนี้แล้วกันครับ เอาอันนี้ก่อน โหแม็กเลยอะ 9,000 ไปอัพอะไรดีวะเนี่ย เก็บไว้ก่อนดีกว่าโอ้โห โอ้โหอย่างนี้เลยเหรอ เดี๋ยว ใจเย็นใจเย็น แล้วก็ไป เฮ้ยว่าไม่ทันว่ะ ขอ save ก่อนขอ save ก่อน ทันไหมทันอยู่แล้วน่า แม่เกือบตายแล้วเมื่อกี้นี้ เสียใจทุกคนด้วยนะฮะ ที่ไม่ได้เขานะครับ อะไรอ่ะ เอ้ากระดูก นี่มันโครงกระดูก มันไม่สามารถ มา มันไม่สามารถจับได้นะครับโครงกระดูก จับแล้วมันจะสลายร่าง แต่ไม่นี้จับได้วะ ฮะ เนี่ยจับแล้วมันจะสลายร่าง จับได้บางตัว อันนี้มันให้ใช้ทองฟันเหรอ ใช่ปะ นี่ไง ให้ใช้ไฟฟันไอ้เครื่องฟันเฟืองนะครับ โอเคโอเคโอเคมา โครงกระดูกอย่าเพิ่งยุ่ง โอเคโอเคมันจะพังแล้วมันจะพังแล้ว โอเคเรียบร้อยทุกอัน ไอ้นั่นหยุดทำงาน นะ เนี่ยมันสลายร่างเนี่ย ไม่เป็นไร ไปดีกว่า <laughs> มันยังตามมาเว้ย ตามมาทำไมไม่ต้องตามมา ตรงนี้มีประตูอะ ประตูอะไรนี่ น่าจะเป็นประตูทางนะครับ เอะใจอะไรบางอย่างข้างหลังไอ้นี่ มันต้องมีกล่องแดงๆแน่เลยแล้วมันก็เป็นจริง แหมไม่ได้ครับเกมแบบนี้เราต้องสังเกตดีๆนะครับ อ้าวกดผิด skill กดผิด skill โทษ โอ้โหโอ้โหโหกี่ชั้นเนี่ยกี่ชั้นเนี่ย โอ้โหกี่ชั้นเนี่ย โอ้โหเยอะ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 บางทีก็เยอะไปนะ อันนี้ฟันได้ไหม ฟันไม่ได้ ทำมาทำไมเนี่ยฮะ โอ้โหตัวนี้แก้วเหรอ ตัวโจทย์เก่าเจ้าเดิม ไม่เคยหายไปไหน แบ็คโฮหน่อย โอ้โหโอ้โห มา ขอใช้ skill นี้หน่อย ไม่เคยได้ใช้เลยอะ ลืมไปเลยแน่ๆว่าเคยมี skill ท่านี้ โอ้โอ้ โอ้เยอะไปเยอะไปบางทีก็เยอะไป Black Hole กันเลย มา Black Hole กันเลยจังหวะนี้ โอ้โหมันจับตอนเราฟันได้เว้ย ไอตัวพวกเนี้ย สี่เหลี่ยม สามเหลี่ยม O หรือเปล่า O แล้วก็ X ชัวร์ สี่เหลี่ยมเฉยเลย ไป มาอีกตัวเนื้อ โอ้เอาอีกแยะมันเอาอีกแยะมันเอาอีกแยะ อย่างนี้มันต้อง Black Hole แล้วมั้ง อ้าวตัวนั้นล้มขอจับหน่อย เนี่ยมันจับกลางอากาศได้ มันเป็นอะไรวะเนี่ยฮะมันเป็นอะไรนักหนา มานี่ โอสี่เหลี่ยมหรือเปล่า แล้วก็โอ แล้วก็สามเหลี่ยมแล้วก็สี่เหลี่ยมสินะ รอบนี้เดาถูก ไอ้พวกนี้ก็เล่นพื้นกันจัง มานี่ ไป เสร็จแล้วตัวหนึ่ง โอ้ยมันเพิ่มมาอีกหนึ่งตัว เสร็จแล้วตัวหนึ่งมาเพิ่มมาอีกหนึ่งตัว โอ้ยมันไส้มานี่ ไอ้นี่ด้วย โอ้ยเริ่มรำคาญไอ้ตัวพวกนี้แล้วครับ มา อีกตัวนึงอยู่นะ บล็อกได้บล็อกได้ มีอะไรอีกไหม มีอะไรอีกไหมฮะมีอะไรอีกไหม ฮะ มีอะไรอีกไหม บอกแล้วว่าคนมันบล็อกได้ โอ้ย สุดจะทนสุดจะทนแล้วนะ ตาย ตายไปซะเอง ประตูอันนี้ทำไมไม่เปิด โอเคลุย ทำไมทางมันยาวแบบนี้นะ ตรงนู้นรู้สึกเหมือนเห็นคันโยกครับ ตรงนี้เจอโครงกระดูกครับ เราใช้การสปินไปเรื่อยๆนะฮะ โอเคมันตายหมดละ ทำไมนี้มัน ทำไมเป็นรูแบบนี้วะ ขอให้เป็นกล่องเถอะขอให้เป็นกล่องนะ ไม่ใช่กล่องแต่เป็นทาง อันนี้เปิดแล้วไปไหน เปิดแล้วเปิดประตูอันนู้นที่มันปิดไว้เมื่อกี้นี้ โอเค เดี๋ยววิ่งกลับไปเอาแป๊บหนึ่ง เราเร็วอยู่แล้วครับ แถวนี้มีอะไรมั่ง มีกล่องแดง2อัน เลือด 18,000 แล้วฮะ โอ๊บ 18,000 แล้วครับจังหวะนี้ สปาร์ตันมันจะเร็วกว่าไหม หรือพอๆกัน ไปลุย โอ้ Arm of Sparta มันให้โยนใช่ไหม โอ้ยมีไฟ โอ้โห เล่นงี้เลยเหรอ อ๋อมันให้มาหมุนใช่ไหมให้รีบหมุน โอเคโอเคโอเคอย่าพึ่งนะอย่าพึ่ง ขอร้องขอร้อง ขอร้องกูขอร้องอย่าพึ่งมาอย่าพึ่งมา อย่าพึ่งมา อย่าพึ่งมา โอ้เกือบไปแล้ว เกือบไปแล้ว แล้วทีนี้ทำไงอ่ะมันไม่ยอมหยุดแล้วอ่ะ อ๋อให้ปิดก่อนไง โอเคปิดก่อนปิดก่อน โอเคปิดแล้วปิดแล้วปิดแล้ว ทางซ้ายมันต้องมีของแน่เลยอ่ะ อย่าพึ่งไง เฮ้ยทำไมมันช้าลงวะ อย่าพึ่ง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  โอ้ยโอ้ยกันก่อนกันก่อน อุ้ยอุ้ยโอ้โห รู้แล้วมันดียังไง <laughs> มันดีตรงสามารถกันได้เนี่ยขอเล่นสปีดหน่อย โอเค โอเคได้อยู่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  ขอให้เป็นเขาเหอะขอร้องขอร้อง เย้ ไม่ได้พลาดไม่ได้พลาดเหรอนึกว่าพลาด โอ้โหนึกว่าพลาดนะเนี่ย โอเคไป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 เฮ้ยนำหมุนกลับ หมุนกลับมาหมุนกลับมาตรงนี้ กลับมาตรงนี้ เอ้ยไม่ใช่หมุนทางนี้ไม่ใช่หมุนทางนี้ ไม่ใช่หมุนทางนี้เซ่ จะเป็นหมุนทางนู้น โอเคบอ โอเคเอา มันเฟลอะไรนักหนาแค่เรื่องแค่นี้เนาะ ฮะ จะเฟลอะไรนักหนา เอา วันอะไร <laughs> ของข้าฟะเนี่ยฮะ เออไม่ต้องอย่างนี้ดิ นี่ เป็นไง การตรงนี้แม่งเลย มาดิ นี่เป็นไง เท่ไหม ตอนนี้เราก็มี3แถบครบแล้วนะครับ ตรงนู้นมีจุด save ครับ เดี๋ยวเราจะวิ่งไปจุดนู้นเพื่อ save นะครับ แล้วเมื่อไหร่เราจะได้เจอดีโมสเนี่ย จุด save อยู่นี่ โอเค เรียบร้อย ข้างหน้ามีกล่องเลือดให้เก็บ โอเค เดี๋ยวก็สำหรับวันนี้ ขอพักไว้ตรงนี้ก่อนนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กันด้วยนะฮะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สำหรับเกมนี้นะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะฮะสวัสดีครับ